วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องครอบลิงก์ กับฟรียอย มันมีความแตกต่างกันยังไง เพราะลูกค้าที่เป็นมือใหม่เกษตรกรเนี่ยสงสัยกันมาเยอะแล้วก็สอบถามว่ามันต่างกันยังไงคำว่าฟรียอยเนี่ยมันจะทำหน้าที่ เพื่อที่ให้สายหมุนกันอิสระมันจะหมุนได้ เราจะมาต่อบริเวณปั๊มอย่างนี้ อันนี้เป็นฟรียอยของmaruyamaเขาก็จะต่ออย่างนี้ แล้วเขาก็จะเอาสาย ต่ออย่างนี้ นะ เนี่ยเวลาสายมันหมุนนะท่านผู้ชมจะเห็นไหมมันจะอิสระ แต่ไอเนี้ยมันจะไม่สามารถถอดได้ เวลาเราจะกลับบ้านเราก็ต้องไขออกนะ แต่ถ้าเป็นครอบลิงค์สวมเร็ว มันจะทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้เราได้2เรื่อง ครอบลิงค์สวมเร็วอันนี้เป็นของmaruyamaของแท้ มันจะทำหน้าที่2อย่างคุณลูกค้า คือ1มันจะเป็นฟรียอยป้องกันสายพันกันให้เราได้ด้วย แล้วที่สำคัญ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกปลดเร็ว เก็บกลับบ้านเร็ว ปลดเร็วเสียบเร็ว เขาจะนิยมติดอยู่2จุด 1จุดแรกปั๊มเข้ากับสาย จุดที่2ก็คือ สายเข้ากับด้ามพ่น เพราะว่า เกษตรกรบางคนเนี่ยด้ามพ่นเขาจะมีราคาสูงมาก อย่างด้ามพ่นmaruyamaตัวเนี้ย ตัว112เซนตัวเนี้ยราคาของเขาก็ 4,250 บาท ซึ่งเรายอมรับว่าด้ามพ่นเนี่ยมันคุณภาพสูงราคามันสูงนะครับ เวลาท่านลูกค้าจะทิ้งไว้เนี่ยเขาก็จะกลัวหาย เขาก็จะติด นะครับลักษณะนี้ แต่ว่าเวลานั้นเราก็ต้องเอามากุญแจมาไขให้แน่น เนี่ยท่านจะสังเกตว่ามันจะฟรีรอบตัวเองได้ มันจะป้องกันสายพันกัน แล้วเวลาเขาจะกลับบ้านปุ๊บเขาจะปลดปั๊บ เขาก็จะเอาด้ามพ่นเขากลับบ้านได้เลย อันนี้คือลักษณะการทำงานของครอบลิงค์สวมเร็ว แต่ถ้าฟรียอยเนี่ย มันก็ทำได้แต่มันจะฟรีอย่างเดียว แต่ถามว่าทำไมเกรดพวกนี้ถึงแพงทำไมของจีนทำไมถึง100 กว่าบาท คุณลูกค้าครับคุณภาพต่างกันเยอะ มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่รุ่นนี้จะใช้กับด้ามญี่ปุ่น แล้วก็สายญี่ปุ่น แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการใช้กับด้ามไทย ด้ามจีน สายจีน สายไทย ท่านต้องมาใช้รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวที่คุณภาพดี ก็จะเป็นครอบลิงค์สวมเร็ว นะก็ใช้หลักการเดียวกันติดเข้ากับปั๊ม แต่ว่าก็ต้องมีอะแดปเตอร์แปลงเกลียวตัวหนึ่ง แล้วก็ติดเข้ากับอย่างผมเอาด้ามของไทเกอร์มา ไทเกอร์ก็อย่างที่ผมเคยอธิบายกันหลายๆคนว่า มันจะเป็น งานสินค้าของไทยเกรดพรีเมียมเลย อย่างเงี้ยสมมุติตรงนี้มันต่อกับสายใช่ป่ะแล้วเวลาเราจะปลดกลับบ้านปั๊บนะฮะ แล้วสินค้าพวกนี้คุณลูกค้ามันจะเป็นสินค้าคุณภาพสูงมันจะไม่รั่วมันจะไม่ปี๊ดถ้าท่านอยากให้สนิทอะลองลูกยางต่างๆให้ครบถ้วนถูกต้องแล้วท่านจะสนิทมากแล้วมันจะไม่จีดละปี๊ดปาดแล้วก็สินค้าพวกนี้คุณภาพสูง โดยอย่างเงี้ย650 บาท ถ้าเป็นของ maruyama ก็จะมีอยู่2สเปคก็คือตัว10 มิล 890 ตัว 8.5 มิล 690 นะฮะ อันนี้ นะอันนี้คือผมมาให้เป็นความรู้สำหรับท่านที่เขาไม่รู้จริงๆว่าไอ้ครอบลิงค์สวมเร็วมันคืออะไรแล้วหน้าที่มันจะอำนวยความสะดวกยังไงวันนี้ผมก็มาให้ความรู้ตัวผมเนี่ยผมบอกได้เลยนะผมเป็นคนที่ชอบแต่งรถ แต่ผมอะไม่มีเคยก็เรียกว่าเวลาเราจะแต่งรถอะเราก็เสียดายนะผมก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนั้นเรามาแต่งอุปกรณ์ทำมาหากินพวกนี้ดีกว่าเนี่ยคุณลูกค้าอุปกรณ์ลูกเล่นในการทำมาหากินของเรา อำนวยความสะดวกใครเห็นก็โอ้เห็นเครื่องไม้เครื่องมือระดับนี้ถือว่าคุณมืออาชีพแล้วในการทำมาหากิน ขอบคุณมากครับ